สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะครับ ใกล้วันสอบสอวนกันเข้ามาแล้วนะครับ เตรียมตัวกันถึงตรงไหนแล้วเอ่ยพร้อมหรือยังครับสำหรับวันนี้นะครับพี่อาร์มก็เอาข้อสอบในปี 65 เนาะปีล่าสุดเนี่ยเอามาโอวิวให้ดูครับว่าข้อสอบปี 65 เนี่ยแต่ละข้อมีเรื่องอะไรบทอะไรออกกันบ้าง จะได้เตรียมตัวได้ถูก สำหรับข้อแรกนะครับเด็กๆเป็นข้อที่ออกทุกปีเลยนะครับในเรื่องของการแปลงหน่วยนะครับก็คือเด็กๆจะต้องไปดูว่าในปริมาณต่างๆเนี่ยมันมีหน่วยฐานของแต่ละหน่วยว่าอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนในข้อ 2 ครับเด็กๆข้อ2เนี่ยโจทย์ถามหากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านจุด A แน่นอนครับข้อ2เนี่ยเป็นเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับหรือเรื่องไฟฟ้างั้นพี่อาร์มจัดข้อนี้เนี่ยให้อยู่ในบทของไฟฟ้า กระแส นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเฮ้ยแต่ละบทเนี่ยมันออกมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่ข้อ 1 ก่อนครับข้อ1เนี่ยเป็นเรื่องของอะไรนะการ แปลงหน่วย ซึ่งการแปลงหน่วยเนี่ยก็จะจัดอยู่ในเรื่องของบทนำเนาะ เรามาดูต่อกันที่ข้อ 3 เลยครับข้อ 3 ถามอะไรจงหาค่ามุมของสนามไฟฟ้าลับเด็กๆจดถามหาสนามไฟฟ้าลับครับ ข้อ 2 ก็ยังอยู่ในกลุ่มของไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ข้อนี้เนี่ยพี่อาร์มจัดให้อยู่ในบทของไฟฟ้าสถิต นะครับ ไปต่อกันเลยครับที่ข้อ 4 ข้อ 4 ครับโจทย์ถามหาอะไรศักย์ไฟฟ้าที่สูงกว่าอันในอ่ะฮะ เกี่ยวกับอะไรอีกแล้วยังอยู่ในกลุ่มของไฟฟ้า เป็นยังไงครับเด็กๆผ่านมา4ข้อไฟฟ้าโผล่มาแล้ว3ข้อนะครับดังนั้นแน่นอนครับในเรื่องของไฟฟ้าหรือกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยเด็กๆจะต้องเก็บให้ได้มากๆนะครับไปดูเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้ากันด้วยนะ ศักย์ไฟฟ้านะครับจะอยู่ในเรื่องของจะอยู่ในบทของไฟฟ้าสถิตเนาะ มาดูต่อกันที่ข้อ 5 ครับ ข้อ 5 ถามหาแรงตึงในเส้นเชือกว่ามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ เกี่ยวกับแรงใช่ไหมแน่นอนข้อนี้พยายามจัดข้อ 5 เนี่ยให้อยู่ในเรื่องของสมดุลกล หรือว่า equilibrium นั่นเอง นะครับ ไปดูต่อข้อ 6 ครับรูปภาพคุณไหม ไฟฟ้ามาอีกแล้ว นะครับก็สำหรับข้อนี้เนี่ยถามว่าอะไรครับ แหล่งกำเนิดเครื่องไฟฟ้าแหล่งกำเนิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าจะต้องทำงานด้วยอัตราเท่าไหร่เด็กๆครับการถามหาอัตราก็คือเป็นการถามหา ปริมาณที่เทียบกับเวลานั่นเองซึ่งการถามหาว่าจะต้องทำงานด้วยอัตราเท่าไหร่ข้อนี้ครับข้อ 6 เป็นการถามหาเกี่ยวกับ กำลัง ไฟฟ้า นะครับซึ่งกำลังไฟฟ้าก็ พี่อามขอจัดให้อยู่ในกลุ่มของ อันนี้มันมีแบตเตอรี่ด้วยเนาะพี่อามให้อยู่ในเรื่องของไฟฟ้ากระแสแล้วกัน มาดูต่อที่ข้อ 7 ครับ ข้อ 7 ถามหาค่าของ mv ยกกำลัง 2d ส่วนด้วย q ยกกำลัง2นะครับ โดยที่มีการพูดถึงในเรื่องของความเร็ว แล้วก็มีการพูดถึงอะไร ประจุ จัดอยู่ในไฟฟ้าอีกแล้วนะครับ สำหรับข้อนี้เนี่ยก็คือมันจะมีเรื่องของแรงสู่ศูนย์กลางนะครับ กับ แรงระหว่างประจุละกันพี่อาร์มจัดให้อยู่ในเรื่องของ วงกลมนะครับ ผสมกับ ไฟฟ้า สถิต นะครับ เพราะมีเรื่องของแรงระหว่างประจุมาเกี่ยวข้องด้วยเด็กๆดูกันสิไฟฟ้ามีกี่ข้อแล้ว 1 2 3 4 5เด็กๆครับไฟฟ้ามาปามา5ข้อแล้วนะครับ ดังนั้นในเรื่องของไฟฟ้าอย่าทิ้งนะครับ ไปทบทวนกันดีๆนะ ในส่วนของข้อ8ครับถามหาเกี่ยวกับอะไรแรงในแนวระดับ พี่แอมจัดให้ข้อ8ครับอยู่ในเรื่องของสมดุลกล ไปดูต่อกันที่ข้อ9ครับ พูดถึงอะไรครับ ความเร็วของ B หลังชน การพูดถึงเกี่ยวกับการชนครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย โมเมนตัมถูกไหม เด็กๆแยกเรื่องของโมเมนตัมกับเรื่องคานออกกันไหมครับสำหรับพี่อาร์มเนี่ยพี่อาร์มจำอย่างนี้นะ ในเรื่องของการชนเนาะการชนเนี่ยเวลารถมันชนกันมันดังตุ้มดังตั้มดังนั้นพี่อาร์มก็เลยจำว่าเฮ้ยในเรื่องของการชนเนี่ยเป็นเรื่องกับโมเมนตัมนั่นเองส่วนเรื่องของคานจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโมเมนต์หรือว่าสมดุล นะครับมาต่อกันที่ข้อ10ครับ ข้อ10แน่นอนมีเลนส์กับกระจก ก็คงไม่พ้นเรื่องเลนส์กับกระจกใช่ไหม เลนส์บวกกระจก นะครับซึ่ง2เรื่องนี้จัดอยู่ในเรื่องของแสงเนาะ มาดูต่อที่ข้อ11ครับ จงหาค่าสนามแม่เหล็ก เด็กๆครับจากที่พี่อาร์มไปดูข้อสอบย้อนหลังมาเนี่ยพี่อาร์มบอกเลยนะครับว่าการหาสนามแม่เหล็กเนี่ยออกทุกปีแน่นอนพี่อาร์มก็ยังย้ำว่าปีนี้ยังไงก็ออกครับ อยู่ในบทอะไรเอ่ย แม่เหล็ก ไฟฟ้า นะครับ มาดูต่อที่ข้อ12ครับ บอกว่าอะไรครับจะใช้เวลานานเท่าไหร่ จะใช้เวลานานเป็นกี่เท่าของตัวทาว นะครับสำหรับข้อนี้เนี่ยนะครับ พี่อาร์มจัดให้อยู่ในกลุ่มของเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนที่แล้วกันนะครับ การเคลื่อนที่ แนวตรง นะครับผสมกับนิวตันลอนะครับข้อนี้ หรือว่ากฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับ มาดูต่อที่ข้อ3ครับเด็กๆเขาให้กราฟมาเป็นกราฟเกี่ยวกับอะไรครับ อุณหภูมิแล้วก็เวลา เขาถามว่าช่วงเวลาใดที่แสดงว่ากำลังมีการเปลี่ยนสถานะนะครับเด็กๆข้อนี้หนีไม่พ้นแน่นอนในเรื่องของอะไรครับ heat หรือว่าอะไร ความร้อนถูกไหม ซึ่งความร้อนนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง2แบบคืออะไรบ้างก็คือเปลี่ยนอุณหภูมิแล้วก็เปลี่ยนสถานะนะครับ ไปดูต่อกันที่ข้อ14ครับ14พูดถึงปริมาตรว่าเป็นกี่เท่าของปริมาตรน้ำเย็นใน1กรัมนะครับ ข้อนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแก๊ส นะครับ ซึ่งสูตรแก๊สนะครับที่เด็กๆจะลืมไม่ได้เลยนั่นก็คืออะไร PV เท่ากับ nRT ยังไงเรื่องแก๊สก็ยังต้องออกอีกแน่นอนพี่อามบอกเลย สำหรับในข้อ15ครับ ให้รูปมาเป็นรูปเกี่ยวกับอะไรสปริงใช่ไหมถามว่าแรงที่กระทำกับ B มีค่าเป็นเท่าไหร่แน่นอนก็หนีไม่พ้นเรื่องของอะไรครับแรงสปริง นะครับ ซึ่งสูตรเกี่ยวกับสปริงว่าไงครับ K เท่ากับ F ส่วน S ใช่ไหม มาต่อกันที่ข้อ6ครับ โจทย์ถามว่าอะไรเอ่ยดูซิ M เนี่ยจะถลายลงด้วยความเร่งเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็ข้อนี้นะครับเป็นข้อที่เกี่ยวกับอยู่ในบทของ นิว ตัน ลอ นะครับ ข้อ7ครับโผล่มาอีกแล้วครับถามว่าจงหาความจุของตัวเก็บประจุในรูปขอนะครับสำหรับข้อนี้นะครับพี่ยามจัดให้อยู่ในเรื่องของ ไฟฟ้าสถิตละกันเพราะว่าเขาถามหาเกี่ยวกับ ความจุในตัวเก็บประจุใช่ไหม กลุ่มไฟฟ้าเนี่ยมาเยอะมากเลยเห็นไหม โอเค มาดูต่อที่ข้อ18ครับ ข้อ18ครับดูจากรูปแล้วพูดถึงเกี่ยวกับสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะครับข้อ18ก็จัดอยู่ในเรื่องของ นิวตันลอเนาะ นะครับไปดูต่อที่ข้อ19ครับ อ่ะ แรงต้านของน้ำนะครับมีเรื่องของความหนาแน่นด้วยนะครับสำหรับข้อ19เนี่ยอยู่ในบทของไหล นะครับจัดอยู่ในหัวข้อเรื่องของ แรงพยุงเด็กๆไปดูหัวข้อนี้มาดีๆนะครับในเรื่องของแรงพยุงยังไงก็ต้องเจอ นะครับ20แล้วนะครับ20เนี่ย ก็ยังอยู่ในเรื่องของไฟฟ้านะครับถามว่าจงหาขนาดไฟจงหาขนาดของสนามแม่เหล็กแน่นอนข้อนี้ก็คือเรื่องของอะไร ไฟฟ้าแม่เหล็ก นะครับ ไปดูต่อที่ข้อ 21 ครับ สำหรับข้อ 21 เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของอะไรเอ่ยนอกจากอนุรักษ์พลังงานกลแล้วนะครับยังต้องใช้อนุรักษ์พลังงานอะไรอีก พี่แอม21เนี่ยเป็นข้อผสมเนาะงั้นก็คงเป็นเรื่องของ พลังงานจลน์ นะครับ ผสมกับ วงกลม ข้อ 22 ครับ เป็นเรื่องของการขยายตัวแล้วก็หดตัวของแก๊สในอุดมคตินะครับสำหรับข้อนี้เนี่ยนะฮะก็อยู่ในเรื่องของอะไรแก๊ส นะครับ ไปดูต่อที่ข้อ 23 ครับ จงหาความสัมพันธ์ระหว่าง E กับ B ในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ ก็เป็นเรื่องของ ไฟฟ้าแม่เหล็กเนาะ นะครับแล้วก็มีเรื่องของคลื่นไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับข้อ 24 ครับ 24 ถามว่ากระแสไฟฟ้าไหลผ่านสนามแม่เหล็กในลวดนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เป็นเรื่องของอะไรอีก ไฟฟ้านะครับ สังเกตดูว่ากลุ่มของไฟฟ้าเนี่ยออกเยอะมากเลยเนาะถูกไหม มาดูต่อที่ข้อ 25 ครับเด็กๆข้อ 25 นะครับเขาบอกว่าแรงดัน ของท่อกำแพงเนี่ยไปทางขวามือมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ดูแล้วเนี่ยนะครับข้อนี้เนี่ย เหมือนจะมีในเรื่องของของไหลด้วยนะครับผสมกับเรื่องของโมเมนตัมนะครับโดยที่ เราจะใช้การหาแรงดลเข้ามาช่วยเนาะ งั้นข้อนี้พี่อาร์มใช้เรื่อง ของ โมเมนตัมนะครับ โมเมนตัมบวกกับ ของไหลแล้วกันนะครับของไหลข้อนี้ใช้นิดเดียวนะครับ rho เท่ากับ m ส่วน v เนาะเพื่อหามวลออกมา หมดแล้วครับสำหรับข้อเขียน 25 ข้อเรามาดูอีก 5 ข้อสุดท้ายครับไอ้โทษทีหมดแล้วครับ 25 ข้อสำหรับข้อกาเดี๋ยวเรามาดูอีก 5 ข้อสุดท้ายสำหรับข้อเขียนนะครับที่เติมคำ ข้อที่ 26 ครับเป็นเรื่องของอะไร โมดูลัสยังนะครับ มอดูเขียนโมเฉยเลย มอดูลัสยัง นะครับหรือว่ายังโมดูลัส ข้อ 21 นะครับ อ่ะ projectile โผล่มาสักทีนะครับ ข้อ 28 ครับข้อนี้เนี่ยไม่เห็นนานมากนะครับก็คือเป็นเรื่องของความเร็วของเรือนะครับพี่อาร์มจัดข้อนี้เนี่ยให้อยู่เกี่ยวกับในเรื่องของคลื่นเสียงแล้วกันนะครับ ข้อ 28 ครับ ข้อ 28 นะครับ เป็นเรื่องของ อัตราเร็วเชิงมุมนะครับ งั้นพี่อาร์มจัดข้อ 29 เนี่ยให้อยู่ในเรื่องของ การเคลื่อนที่ แบบหมุนนะ และข้อ 30 ข้อสุดท้ายครับ ถามว่าอะไรเอ่ย คาบเป็นกี่เท่าของคาบการแกว่งของ m การถามหาคาบครับ เนาะ ในแนวดิ่งแล้วก็แนวราบ ข้อ 30 เนี่ยพี่อาร์มจัดให้อยู่ในเรื่องของ simple harmonic แล้วกันนะครับ โอเค เป็นยังไงครับเด็กๆ30 ข้อนะครับ ซึ่งสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยกลศาสตร์ออกเยอะมากนะครับ แบบภาพรวมและที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งที่ออกเยอะที่สุดนั่นคือเรื่องของอะไรไฟฟ้า นะครับและสิ่งที่พี่อาร์มเน้นก็คือในเรื่องของแม่เหล็กนะครับ ยังไงก็ต้องออกปีนี้นะครับ ก็ยังไงพี่อาร์มก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ ใกล้วันสอบเข้ามาแล้ว เตรียมตัวให้ดีๆนะครับ สู้ๆนะครับเด็กทุกคน